ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาห์ศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะอะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับมา พบกันในยามเช้านะครับหลังจากที่เราได้เรียนการอ่านกุรอานกับอาจารย์มัรฟูกินมาลัยเราก็มาต่อกันในเรื่องของการเรียนรู้การตัฟซีรกุรอานการอธิบาย ความหมายหรือว่าอายะต่างๆของของอัลกุรอานโดยที่เราเรียนรู้เรียนเรียงเรียงลำดับไปนะพี่น้องจากซูเราะห์บะเกาะเราะห์จากซูเราะห์ฟาติฮะห์ซูเราะห์บะเกาะเราะห์ แล้วก็ ยาวไปอาจจะใช้เวลา หลายปีแต่วันนี้อัลฮัมดุลิลลาห์นะว่าเรามาถึงในยุซที่ห้า ซึ่งถือว่า ถือว่าเป็นหนึ่งส่วนหก ของ ของอัลกุรอานอาจจะใช้เวลาไปประมาณปีกว่าๆนะก็หวังว่าอินชาอัลลอฮ์นะเราเรียนรู้กันไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าเราได้เราได้ผ่านการทำความเข้าใจอัลกุรอานถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ไม่ใช่การลงรายละเอียดในทุกๆเรื่องของอัลกุรอานแต่ให้เราได้รู้ความหมายโดยรวมของอัลกุรอานว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสกับเราไว้ในในเรื่องใดและที่สำคัญก็คือให้เราได้ได้เอาอัลกุรอานเนี่ยมาเป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตของเราพี่น้องฮะทุกครั้งที่เราได้อ่านกุรอานแล้วเราก็รู้ความหมายมันเพิ่มเพิ่มพูนอีหม่านให้กับเราแล้วก็ทำให้เราไปสู่การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปสู่การเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ดีซึ่งแน่นอนว่าบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป้าหมายหลักของเขาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่โลกดุนยาแต่เป้าหมายหลักของเขาก็คือคือการเดินไปสู่โลกอาคิเราะห์ถ้าเราย้อนไปดูประวัติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราจะพบว่าท่านนบีเนี่ยประสบกับกับเรื่องราวต่างๆที่ต้องโดนบททดสอบมากมายตั้งแต่ในตอนที่ท่านได้รับวะฮีจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดนการต่อต้านโดนบททดสอบโดนทำร้ายโดนรังแกทั้งท่านนบีแล้วก็ทั้งคนใกล้ตัวแต่ท่านนบีผ่านจุดนั้นมามาได้ด้วยกับอะไรครับพี่น้อง ก็ด้วยกับการที่ท่านนบีได้มีอายะห์กุรอานที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานมาให้กับท่านแล้วการที่ท่านได้เดินตามเส้นเส้นทางที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาและการมองเป้าหมายหลักในการดำเนินชีวิตของบรรดามุมินก็คือ การมองอะไรฮะการมองเป้าหมายหลักในการที่เราใช้ใช้ อีหม่านของเราในเรื่องของโลกอาคิเราะห์ อีหม่านของเราในเรื่องของโลกหน้าเวลาที่มุมินหรือเวลาที่มุสลิมเนี่ยมีความตั้งมั่นในการที่ อยากจะอยากจะไปสู่โลกหน้าอยากจะมีความสุขในโลกหน้าเนี่ยเรื่องในโลกดุนยาต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เบาลงไปทันทีเพราะนั้นพี่น้องเราสังเกตว่าบรรดานบีเนี่ยโดนทดสอบกันมากมายแต่เขาอดทนแล้วก็ผ่านตรงนั้นไปได้บททดสอบที่เราที่เราได้ได้ได้พบได้ผ่านในทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ เสี้ยวหนึ่งจากบรรดาบททดสอบต่างๆของบรรดานบี เพราะฉะนั้นมาเรียนรู้กุรอานนะพี่น้องเพื่อเราจะได้เราจะได้ผ่านโลกนี้ไปอย่างอย่างมีเกียรติแล้วเราก็ไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกหน้าอย่างมีเกียรติเช่นกัน วันนี้เราอยู่ในอายะที่ ห้าสิบสาม เนี่ย อายะที่ห้าสิบสามนะหลังจากที่เราได้เราได้ว่ากันไปนะอายะที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามอายะที่ห้าสิบสี่นะพี่น้อง ในสุเราะห์อันนิสาอัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่า อัมยัฮซุดูนันนาสอะลามาอาตาฮุมุลลอฮุมินฟัฎลิฮิฟะกอดอาตัยนาอาลอิบรอฮีมัลฮิกมะ ฟะกอดอาตัยนาอาลอิบรอฮีมัลกิตาบวัลฮิกมะวะอาตัยนาฮุมมุลกันอะซีมาอัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่า หรือ หรือว่าพวกเขาทั้งหลายได้ทำการอิจฉา อิจฉาริษยาบรรดามนุษย์ในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับพวกเขาจากความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องในในอายะนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาเริ่มต้นเริ่มต้นในการเตือนเราด้วยกับด้วยกับการ ให้เรารู้หนึ่งในคุณลักษณะของพวกพวกยะฮูดหรือว่าพวกยิว ว่าพวกเขาทั้งหลายเป็นคนที่มีมีหนึ่งในลักษณะของเขาก็คือการการอิจฉาคนอื่น เพราะฉะนั้นการอิจฉาในความหมายการอิจฉาในดังที่บรรดาอุลามะได้บอกไว้นะว่าอัลฮะซัดกะรอฮะมาอันอามัลลอฮุบิฮิอะลาฆอยริฮิการอิจฉานั้นคือการที่เรา เกลียดไม่ชอบในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เป็นความโปรดปรานกับคนอื่น คือเวลาที่เห็นคนอื่นได้ดีแล้วเราจะจะเกิดเกิดการเกิดการเกลียดแล้วก็ไม่ชอบแล้วก็มีความหวังว่าจะให้เนี่ยมาที่ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับคนนั้นเนี่ยให้มันหายไป เพราะฉะนั้นคนที่คนที่มีความอิจฉาริษยาเนี่ยคนนั้นจะมีความจะมีความหนักใจอยู่ตลอดในการดำเนินชีวิตของเขา นะอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสว่าอัมยะซุดูนันนาซะอะลามาอาตาฮุมุลลอฮุมินฟัฎลิฮิ หรือว่า นะพวกเขาทั้งหลายนั้นคำว่าเออตรงนี้เนี่ยอัมตรงตรงนี้เนี่ยหมายหมายความว่าเออหาไม่ได้ คือพวกเขาทั้งหลายนั้นได้มีหนึ่งในคุณลักษณะก็คือการอิจฉาริษยาบรรดา บรรดาผู้คนอิจฉาริษยาคนอื่นในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับพวกเขาตรงนี้เนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาหมายถึงพวกยิวที่มีการอิจฉาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คืออะไรฮะคืออัลลอฮฺตะอาลาให้ท่านนบีได้มีได้มีริซาละห์ แล้วก็ได้มีอันนุบูวะห์อัลลอฮฺตะอาลาให้แต่งตั้งท่านนบีเป็นนบีแล้วก็ให้ท่านนบีได้รับคัมภีร์มาคือคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งพวกยิวเนี่ยอิจฉาทั้งสองอย่างคืออิจฉาการเป็นนบีของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และอิจฉาคัมภีร์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประทานมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะอะไรฮะเพราะคัมภีร์อัลกุรอานคือคัมภีร์ที่ไป ไป ลบล้างคัมภีร์ทั้งหมดคือไปกลบคัมภีร์ทั้งหมดนะไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่มาค้านกับอัลกุรอาน อัลกุรอานถือเป็นคัมภีร์ที่เล่มสุดท้ายและเป็นคัมภีร์ที่ใช้ในการปฏิบัติในปัจจุบันและอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่ามุฮัยมินันอะไรเป็นคัมภีร์ที่ไปไปจัดการลบลบลบคัมภีร์ทั้งหมดคัมภีร์ที่เหลือทั้งหมดหมายความว่ากฎเกณฑ์ต่างๆที่ได้ผ่านมาจากบรรดาไม่ว่าจะเป็นเตารอตอินญีลซะบูรเรื่องคัมภีร์ซุฮุฟต่างๆของบรรดานบีเนี่ย ก็จะถูกยกเลิกไปด้วยกับ อัลกุรอาน เพราะฉะนั้นบรรดาชาวยิวได้อิจฉาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้กับให้กับท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากความโปรดปราน ของพระองค์ วะกอดอาตัยนาอาลอิบรอฮีมัลกิตาบวัลฮิกมะฮ์วะอาตัยนาฮุมมุลกันอะซีมาและพระองค์ก็ได้บอกว่าแท้จริงเราได้ให้ เราได้ให้ความโปรดปรานกับ ลูกหลานของอิบรอฮีม วะกอดอาตัยนาฟะกอดอาตัยนาอาลอิบรอฮีมัลกิตาบเราได้ให้ ให้วงวานของอิบรอฮีมลูกหลานของอิบรอฮีมได้มีอะไรฮะมีอัลกิตาบ วัลฮิกมะฮ์กิตาบก็คือคัมภีร์วัลฮิกมะฮ์ฮิกมะฮ์ก็คือการให้ความเข้าใจหรือความรู้หรือว่าความถูกต้องวะอาตัยนาฮุมมุลกันอะซีมาแล้วเราก็ได้ให้อะไรฮะเราได้ให้มุลกันอะซีมาเราได้ให้อำนาจที่ยิ่งใหญ่กับพวกเขา ซึ่งบรรดานบีที่เป็นเป็นลูกหลานของท่านนบีนบีอิบรอฮีมนะวงวานอิบรอฮีมหมายถึงบรรดานบีที่เป็นลูกหลานของอิบรอฮีมเป็นที่รู้กันนะพี่น้องว่านบีอิบรอฮีมเนี่ยมีลูกที่มาจากภรรยาสองคนก็คือคนหนึ่ง คือนบีนบีอิบรอฮีมที่มาจากพระนางฮาญัรแล้วก็นบี อิสฮากที่มาจาก มาจากพระนางซารอห์ และจากนบีอิสฮากเนี่ยที่เรียกว่ามีลูกมีลูกของนบีอิสฮากคือนบียะกูบและนบียะกูบเนี่ยคือคนที่ที่ได้รับฉายาว่าเป็น ใครฮะได้รับฉายาว่าเป็นอิสราเอล ฉายาของยากูบก็คืออิสราเอลเพราะฉะนั้นบันิอิสราเอลลูกหลานอิสราเอลนั่นคือลูกหลานของนบียะกูบ บรรดานบีต่างๆที่มามาทางสายลูกหลานของนบียะกูบอัลลอฮฺตาลาได้เตือนพวกยิวให้รู้ว่าแท้จริงพระองค์เนี่ยได้ให้ให้ความโปรดปรานกับลูกหลานของนบีอิบรอฮีมก็คือพวกบันิอิสราเอลซึ่งรวมรวมถึงลูกหลานของอิบรอฮีมก็คือลูกของอิสมาอีลนบีอิสมาอีลนั่นคือหนึ่งในลูกของนบีอิบรอฮีมซึ่งท่านอิบราฮิมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสืบเชื้อสายไปหานบีอิสมาอีลเพราะฉะนั้นลูกหลานของอิบรอฮีมเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาบอกกับพวกยิวให้รู้ว่า ดังที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานให้ก็คืออัลกุรอาน แล้วก็ได้การเป็นนบีลูกหลานของนบียะกูบลูกหลานของนบีอิสฮากลูกหลานของนบีอิบรอฮีมอีกทางฝั่งหนึ่ง อีกภรรยาหนึ่งก็ได้รับความโปรดปรานที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เหมือนกันก็คืออัลลอฮฺตะอาลาให้ทั้งคัมภีร์ให้ทั้ง ความถูกต้องแล้วก็วะอาตัยนาฮุมมุลกันอะซีมาแล้วเราได้ประทานอะไรฮะ อำนาจที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเขา ซึ่งหนึ่งใน หนึ่งในบรรดานบีที่ อัลเลาะห์ตะอาลาได้เล่าให้เราฟังไว้ในในอัลกุรอานนะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้อำนาจกับเขาอย่างอย่างยิ่งใหญ่อำนาจกับเขาอย่างใหญ่หลวงเนี่ยก็คือนบีนบีนะพี่น้องนบีสุลัยมาน ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงกล่าวว่า ท่านนบีสุลัยมานได้ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าวะฮับลีมิลวะฮับลีมุลกันลายัมบะกีลิอะฮัดิมินบะดีนบีสุลัยมานขอดุอาจากอัลเลาะห์ตะอาลาว่าขอพระองค์ทรงให้ ให้อำนาจฉันให้มุลให้อำนาจฉันซึ่งเป็นอำนาจที่ไม่ไม่บังควรที่จะให้กับคนอื่นหลังจากฉัน แล้วนบีสุลัยมานก็ได้มีอำนาจในการบังคับ ยินบังคับชัยฏอนในการฟังภาษาสัตว์รู้เรื่องในการจัดกองทัพที่ยิ่งใหญ่จะนับว่าเป็นเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์ที่เราได้เรียนรู้เลยก็ว่าได้อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าบรรดาชัยฏอนเนี่ยได้ทำงานให้กับนบีสุลัยมานว่ายะมะลูนะละฮูมายะชามิมมะฮาริบวะตะมาซีลวะญิฟานกันจวับวะกุดูริรราซิยาตทำงานให้กับนบีสุลัยมานตามที่นบีสุลัยมานได้มีความต้องการไม่ว่าจะเป็นการสร้างมิหรอบ การสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆที่นบีสุลัยมานได้ใช้และยังมีอีกว่าวัชยาตีนะกุลบันนาอิวะกวาสและบรรดาชัยฏอนนั้นต้องทำงานให้นบีสุลัยมานด้วยกับการบรรณะเป็นคนที่คอยสร้างให้ วะกวาสกวาสคือเป็นคนที่ ดำน้ำลงไป เอาไข่มุกที่มีค่าใต้ท้องทะเลและเป็นที่รู้กันนะพี่น้องว่าไข่มุกที่จะเอาขึ้นมาได้เนี่ยที่จะเป็นไข่มุกที่มีค่าได้เนี่ยอยู่ในทะเลลึกเท่านั้นและนบีสุลัยมานสามารถบังคับยินให้ลงไปเอาไข่มุกขึ้นมาให้นบีสุลัยมานได้ว่าคอรีนะมุกรณีนะฟิลอัสฟาด และ ยินตัวอื่นเนี่ยก็เป็นยินที่อะไรฮะ ถูกล่ามเอาไว้ นะถูกล่ามเอาไว้เนื่องจากเวลาที่มันฝ่าฝืนนบีสุลัยมานเพราะฉะนั้นบรรดายินที่อยู่ในสมัยสุลัยมานนบีสุลัยมานสามารถบังคับยินได้ยินที่ต่ออะตอนนบีสุลัยมานก็ใช้ให้ไปทำงานที่เป็นงานหนัก งานก่อสร้าง ให้ไปทำงานในการไปงมไข่มุกไปเก็บไข่มุกจากใต้ทะเลลึกมาให้ได้หรือพวกที่ฝ่าฝืนนบีสุลัยมานก็จับมันล่ามโซ่เอาไว้ นอกจากเนื่องจากการฝ่าฝืนของพวกมัน แล้วนบีสุลัยมานยังมีความสามารถในการที่อะไรฮะ ให้ลมเนี่ย เดินตามที่นบีสุลัยมานมีความต้องการอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าตัจรีบิอัมริฮิรุคออันไฮซุอัศอบ ลมเนี่ยจะจะจะพัดไปตามที่นบีสุลัยมานต้องการตามที่ตามที่อะไรฮะตามที่อย่างสะดวกสบายตามที่นบีสุลัยมานต้องการ จนกระทั่งบรรดาอุลามะได้ ได้บอกว่าเวลาที่นบีสุลัยมานต้องการจะเดินทางไปไหนนะ นบีสุลัยมานก็จะเอาเอาผ้าเนี่ยวาง แล้วก็ไปนั่งอยู่ในผ้าแล้วก็สมุนของสุลัยมานก็นั่งอยู่ในผ้าแล้วนบีสุลัยมานก็สามารถที่จะสั่งลมให้ นำพาผ้าผืนนี้เนี่ยพาไปไหนตามที่นบีสุลัยมานต้องการนี่คืออะไรพี่น้องนี่คืออำนาจที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับนบีสุลัยมานที่เป็นหนึ่งในลูกหลานของบันิอิสราเอลเป็นหนึ่งในลูกหลานของท่านนบีอิบราฮิมที่มาจากทางทางสายใครฮะมาจากจากทางสายของพวกพวกบันิอิสราเอลก็คือพวกอะห์ลุลกิตาบพวกชาวคัมภีร์เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้เตือนพวกยิวให้รู้ว่าพวกคุณได้มาอิจฉาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับท่านนบีเนี่ยอัลลอฮฺได้ให้กับบรรพบุรุษของคุณเหมือนกับที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยิ่งไปกว่านั้น ได้ให้อำนาจในสิ่งที่อัลลอฮฺอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่ามุลกันลายัมบะกีลิอะฮะดิมินบะดีเป็นอำนาจที่ไม่เหมาะไม่บังควรที่จะให้มีกับคนอื่นหลังจากฉันคือหลังจากนบีสุลัยมาน และนบีสุลัยมานก็มีความสามารถในการบังคับยินจนกระทั่งว่ายินเนี่ย อะไรฮะต้องอาสาในการไปแบกบัลลังก์ของ ของอะไรบัลลังก์ของบิลกีสดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่า อายุกุมยะตีนีบิอัรชิฮากอบลาอัยยะตูนีมุสลิมีนใครที่จะเป็นคนที่ เอาบัลลังก์ของบิลกีสมาให้ฉันหน่อยก่อนที่บิลกีสจะเดินทางมาหาฉันโดยที่เป็นผู้ที่ยอมสยบศิโรราบให้กับฉัน บิลกีสบัลลังก์ของบิลกีสอยู่ที่เมืองซาบะ เมืองซาบะอยู่ทางดินแดนประเทศเยเมน และประเทศเยเมนทางตอนใต้ของคาบสมุทรอาหรับ และนบีสุลัยมานอยู่ทางตอนเหนือทางดินแดนชามระยะทางการเดินทางจากดินแดนซาบะเนี่ยทางตอนใต้เนี่ยฮะขึ้นไปทางดินแดนชามเนี่ยมากกว่า สองพัน กิโล แล้วพี่น้องลองดูว่านบีสุลัยมานบอกว่าใครกันที่จะสามารถเอาบัลลังก์มาให้กับฉัน ก่อนที่บิลกีสจะเดินทางมาสยบกับฉันกอลอิฟรีตุมมินัลจินอานะอาตีกะบิฮิกอบลอันตะกูมมินมะกามิก อิฟรีตได้บอกว่าเดี๋ยวฉันจะเอามาให้ก่อนที่ท่านจะลุกจากบัลลังก์ของท่านก่อนที่นบีสุลัยมานจะลุกขึ้นจากบัลลังก์คือนบีสุลัยมานเนี่ยประทับบนบัลลังก์เนี่ยนั่งบนบัลลังก์เนี่ยนบีสุลัยมานมีเวลามีเวลาที่เฉพาะใน คือมีเวลาที่เป็นที่รู้กันว่าเมื่อไหร่นบีสุลัยมานจะลุกจากบัลลังก์เมื่อไหร่นบีสุลัยมานจะมานั่งประทับที่บัลลังก์ ยินตัวนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเอามาให้ก่อนท่านจะลุกขึ้นจากบัลลังก์ นะ แต่อัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้กล่าวว่ากอลัลลซีอินดะฮุอิลมุนมินัลกิตาบะอะนะอาตีกะบิฮิกอบลอัยยัรตัดดะอิลัยกะฏอรฟุก แต่อัลเลาะห์ตะอาลาให้มนุษย์มีความสามารถมากกว่า ยิน คนที่มีมีความรู้จากคัมภีร์อัลเลาะห์ได้บอกว่าฉันจะเอาบัลลังก์ของบิลกีสมาให้กับท่านก่อนที่ท่านจะกระพริบตาซะอีกนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้กับท่านนบีสุลัยมานซึ่งเป็นบัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ดังที่ดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าในอายะนี้นะว่า อัมยะฮซุดูนันนัสอะลามาอาตาฮุมุลลอฮุมินฟัฎลิฮิฟะกอดอาตัยนาอาลอิบรอฮีมัลกิตาบะวัลฮิกมะฮ์วะอาตัยฮุมมุลกันอะซีมา หรือว่าพวกเขาทั้งหลายได้มีการอิจฉาผู้คนอิจฉามนุษย์ในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับพวกเขา จากความโปรดปรานของพระองค์หมายความว่าบรรดายิวได้อิจฉาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้เตือนพวกเขาว่าฟะกอดอาตัยนาอาลอิบรอฮีมแท้จริงเราได้ให้แบบนี้เนี่ยเราได้ให้กับลูกหลานอิบรอฮีมเหมือนกันได้ให้ทั้งคัมภีร์แล้วให้ทั้งฮิกมะห์ให้ทั้งความถูกต้องแล้วเราก็ยังได้ให้บัลลังก์อันยิ่งใหญ่ให้กับพวกเขาซะอีกคือการมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเขาซะอีกดังที่เรายกตัวอย่างไปของนบีสุลัยมานและนบีดาวูดก็เช่นกันเป็นคนที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เขามีมีกองทัพที่ยิ่งใหญ่มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ถ้าเราได้ย้อนกลับไปดูในหน้าประวัติศาสตร์ของบรรดานบีต่างๆของพวกบันิอิสราเอล แต่พวกเขา ไม่นึกถึงเนียมะที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับพวกเขาแต่มีแต่การอิจฉาริษยานี่คือหนึ่งในลักษณะของชาวยิวนะพี่น้องว่า คือถ้าหากว่าวันใดที่เรามีความรู้สึกว่ามีแต่การอิจฉาริษยาคนอื่นมีแต่การมองว่าคนอื่นได้ดีแล้วก็หวังว่าเขาจะต้องไม่ได้ดีเมื่อนั้นแหละแสดงว่าเรามีความรู้สึก ในหนึ่งในคุณลักษณะที่หนึ่งในมารยาทที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงตำหนิซึ่งเป็นลักษณะของพวกยะฮูด และเราไม่ค่อยนึกถึงเนียมะที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับเราแต่หน้าที่ของบรรดามุมินก็คืออะไรพี่น้องคือการที่เราคิดถึงเนียมะคิดถึงความโปรดปรานที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับเราอยู่เสมอว่าพระองค์ได้ประทานความโปรดปรานให้กับเราอย่างมากมายและเมื่อเวลาที่เรานึกถึงความโปรดปรานที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับเราเนี่ยเราจะรู้สึกมีความสุข เพราะบนโลกดุนยานี้เนี่ยพี่น้องเป็นมันเป็นแค่อย่างที่เราคุยไปในตอนต้นนะว่ามันเป็นเพียงแค่เพียงแค่ทางผ่านที่เราจะผ่านไปสู่โลกอาคิเราะห์แล้วเวลาที่เราคิดถึงโลกหน้าอย่างมากคิดถึงเป้าหมายหลักของเราว่าเราต้องเดินทางไปสู่โลกหน้าเรื่องต่างๆในโลกดุนยาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่มันจะเป็นเรื่องที่เบาลงไปให้กับเรา ฟะมินฮุมมันอามานะบิฮิวะมินฮุมมันซัดดะอัน อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวต่อไปว่าบางคน อามะนะบิฮิบางคนศรัทธา บางคนคือบางคนไหนนะพี่น้องอัลเลาะห์ตะอาลากำลังกล่าวถึงพวกลูกหลานพวกวงวานของท่านนบีอิบรอฮีมคือลูกหลานของอิบรอฮีมเนี่ยบางคนก็ศรัทธาศรัทธาต่ออิบรอฮีมวะมินฮุมมันซัดดะอันและมีบางคนคือลูกหลานของนบีอิบรอฮีมเนี่ยหรือว่าผู้ติดตามอิบรอฮีมหรือว่าคนที่อยู่ในสมัยนบีอิบรอฮีมเนี่ยบางคนก็ซัดดะอัน คำว่าซัดดะอันเนี่ยตีความได้สองความหมายดังใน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 ตามหลักภาษาของวิชาวิชาหลักไวยากรณ์นะหมายถึงว่าสามารถที่จะเป็นเป็นมุอัดดีก็ได้เป็นลาซิมก็ได้หมายความว่าสามารถที่จะหมายถึง ฟะมินฮุมมันซัดดะอันหมายถึงตัวเขาเองเนี่ยได้ ปิดกั้นจากการศรัทธา หรือซัดดะอันหมายความว่าไปปิดกั้นคนอื่นจากการศรัทธาคือตัวเองเนี่ยไม่ได้รับทางนำตัวเองเนี่ยปิดกั้นตัวเองจากการศรัทธาแล้วเนี่ยก็ยังไปปิดกั้นคนอื่นไม่ให้ทำการศรัทธาด้วยซ้ำไปเพราะนั้นคนมีสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็คือศรัทธาต่อนบีอิบรอฮีมเป็นเป็นวงวานของอิบรอฮีมศรัทธาต่ออิบรอฮีมอีกกลุ่มนึงคือไม่ศรัทธาต่ออิบรอฮีมแล้วมีสองประเภทเช่นกันก็คือไม่ศรัทธาต่ออิบรอฮีมได้กับตัวเองแล้วยังไปชักชักชวนคนอื่นให้ทำการปฏิเสธต่อนบีอิบรอฮีมเช่นกัน วะกะฟาบิญะฮันนะมะซะอีรอและถือเป็นการพอเพียงแล้วสำหรับนรกญะฮันนัมที่จะเป็นเป็นเปลวไฟที่มาลุก โชติช่วงในการที่จะเผาไหม้พวกเขาอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึง การลงโทษด้วยกับด้วยกับเปลวไฟเพราะฉะนั้นหนึ่งในการลงโทษที่ถือว่าเป็นการลงโทษที่ยิ่งใหญ่ก็คืออะไรนะคือการลงโทษด้วยกับด้วยกับเปลวไฟพี่น้องสังเกตว่าบททดสอบที่เราได้รับกันในทุกวันนี้เนี่ยที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรง ทำการทดสอบพวกเราเนี่ยเป็นบททดสอบที่มาจากมาจากของที่เรามองว่ามันเป็นของเบาๆ เช่นการโดนลมพายุอย่างเช่นการโดนน้ำท่วมนะคือสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมาจากของที่เรามองว่าเราได้ใช้ประโยชน์และเป็นของเบาๆ แต่บทลงโทษที่อัลเลาะห์ตะอาลาเตรียมไว้ลงโทษในวันกิยามะห์นั้นคือบทลงโทษที่ไม่ใช่บทลงโทษที่มันเบาๆเหมือนในโลกดุนยาแต่เป็นบทลงโทษที่มาจากมาจากไฟนรกพระองค์เลยบอกว่าวะกะฟาบิญะฮันนะมะซะอีรอ นรกญะฮันนัมนั้นถือเป็นสิ่งที่พอเพียง แล้วในการเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ไป ไปเผาไหม้เขาและอัลเลาะห์ตะอาลาได้ตรัสต่อมาว่า อินนัลลซีนะกัฟรูบิอายาตินาซอฟนุสลีฮิมนารอแท้จริงบรรดาผู้ที่ปฏิเสธ ด้วยกับ อายะห์ต่างๆของเราด้วยกับสัญญาณต่างๆของเราซึ่งสัญญาณของอัลเลาะห์ตะอาลานั้นมีทั้งสัญญาณที่เป็นชะรอียะห์ก็คือบทบัญญัติที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นสัญญาณเกานียะห์สัญญาณที่มาจากการสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บ่งบอกให้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ อินนัลลซีนะกัฟรูบิอายาตินาแท้จริงบรรดาผู้ที่ปฏิเสธ ต่อสัญญาณของเราต่ออายะห์ต่างๆของเราสัญญาณต่างๆของเราซาฟนุสลีฮิมนารอ ต่อไปก็คือหลังจากนั้นเนี่ยก็คือในวันกิยามะห์เนี่ยเราจะให้พวกเขาทั้งหลายได้ลงไปอยู่ถูกลงโทษในไฟนรก และอัลเลาะห์ตะอาลาได้อธิบายถึงลักษณะในการลงโทษว่ากุลลามานะดีดัตนะดีจัตจุลูดุฮุมบัดดัลนาฮุมจุลูดันกอยรอฮาลิยซูกุลอาซาบ ทุกครั้งที่ในการลงโทษนะพี่น้องลงโทษในการเผาไหม้เนี่ยมีการเผาไหม้ที่ผิวหนังอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกกุลลามานะดีจัตจุลูดุฮุมทุกครั้งที่ผิวหนังของเขาเนี่ยผิวหนังของพวกเขาเนี่ยได้ได้สุกได้ไหม้จนสุกไปแล้วเนี่ยบัดดัลนาฮุมจุลูดันกอยรอฮาอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกพระองค์ก็จะเปลี่ยนผิวหนังใหม่มาให้กับเขาลิยซูกุลอาซาบเพื่อได้รับการลงโทษ เป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าพี่น้องอะผิวหนังของเราในวันในในโลกดุนยาเนี่ยบางครั้งเวลาที่เราโดนเผาไหม้ไปแล้วเนี่ยมันจะตายและมันไร้ความรู้สึก โดนเผาไหม้อย่างเกรียมนะพี่น้องมันจะไร้ความรู้สึกถึงแม้เราจะมีชีวิตอยู่ก็ตามแต่ในวันกิยามะห์เวลาที่เราโดนไฟนรกเผาไหม้ผิวหนังของเราทั้งร่างกายเนี่ย ผิวหนังไหม้ไปแล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาก็จะบัดดัลนาฮุมจุลูดันกอยรอฮาพระองค์จะเปลี่ยนผิวหนังใหม่มาให้เพื่ออะไรครับพี่น้องทำไมอัลลอฮฺตะอาลาถึงเปลี่ยนผิวหนังใหม่มาให้พระองค์ได้กล่าวไว้ในอายะนี้ว่าลิยาซูกุลอาซาบเพื่อมาลิ้มรสความเจ็บปวดของบทลงโทษ เพราะนั้นนี่คือหนึ่งในคุณลักษณะการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงบุคคลที่ ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺบุคคลที่เนรคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพระองค์ได้บอกว่าอินนัลลอฮะกานะอะซีซันฮะกีมาแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทรง อาซีซผู้ทรงเกรียงไกรผู้ทรงยิ่งใหญ่ฮากีมาและผู้ทรงปรีชาญาณหมายความว่าผู้มีความสามารถในการที่จะรู้ว่าควรจะวางสิ่งใดเอาไว้ตรงไหนเพราะฉะนั้นคำว่าฮากีมาเป็นหนึ่งในนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ทุกนามชื่อของอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะบ่งบอกถึงซิฟัตคำว่าฮากีมันจึงบ่งบอกให้เรารู้ว่าหนึ่งในคุณลักษณะของอัลลอฮฺตะอาลานั้นคือพระองค์เป็นผู้ที่วางสิ่งใดเนี่ยถูกกับที่ของมันแล้วเพราะฉะนั้นบทบัญญัติของอัลลอฮฺตะอาลาเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางบทบัญญัติมาเนี่ยพี่น้องฮะเราอย่าไปค้านกับบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรารู้ว่านั่นคือบทบัญญัติแล้วเรามีหน้าที่ในการยอมรับ เพราะพระองค์เป็นผู้ทรงฮากีมาผู้ทรงวางบทบัญญัติที่ดีที่สุดถ้าเราไปค้านในบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าเรากำลังจะบอกว่าบทบัญญัติที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางมานั้นเนี่ยมันไม่ดีนะ แสดงว่าการอีหม่านของเราต่อนามชื่อของอัลลอฮฺตะอาลาว่าฮากีมันเนี่ยมีปัญหาการอีหม่านว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้มีฮิกมะห์ในการตัดสินต่างๆเนี่ยเรามีปัญหาในอีหม่านของเรา และเป็นเป็นที่รู้กันในอัลกุรอานนะพี่น้องว่าเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงบทลงโทษ พระองค์ก็จะกล่าวถึงสวงสวรรค์เวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงนรกพระองค์ก็จะกล่าวถึงสวงสวรรค์และพระองค์ได้บอกในอายะต่อมาเลยว่าวัลลซีนะอามานู วะอามิลุศศอลิฮาตซะนุดคิลุฮุมญันนาตินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารุคอลิดีนฟีฮาอะบะดา และบรรดาผู้ที่มีอีหม่านมีศรัทธาและปฏิบัติอามัลที่ศอละห์ซะนุดคิลุฮุมญันนาตินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารเราจะให้พวกเขาทั้งหลายได้เข้า สู่สวงสวรรค์ที่ตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮาร ที่มีธารน้ำหลายๆสายไหลผ่าน ใต้สวงสวรรค์คอลิดีนะฟีฮาอะบะดา เขาจะได้อยู่ในนั้นตลอดกาล วัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาต และบรรดาผู้ที่มีอีมานและปฏิบัติอามัลที่สอนพี่น้องดูนะว่าอายะต่างๆที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าจะได้เข้าสวรรค์ ไม่มีอายะไหนเลยที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าผู้ที่มีอีมานแล้วจะได้เข้าสวรรค์แต่พี่น้องไปดูนะว่าทุกอายะประมาณยี่สิบกว่าอายะอัลลอฮฺตะอาลาจะกล่าวว่าวัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮัต และบรรดาผู้ที่มีอีมานและปฏิบัติอามัลที่ซอและห์ตรงนี้เนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่าการมีอีมาน จะต้องมีอามัลที่ซอและห์มายืนยันการมีอีมาน เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าเรามีอีมานถ้าไม่เคยปฏิบัติอย่าบอกว่าเรามีอีมานถ้าเราไม่เคยละหมาดอย่าบอกว่าเรามีอีมานถ้าเรายังไม่เคร่งครัดในสิ่งที่เป็นวาญิบที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางเป็นบทบัญญัติมาให้กับเราเพราะการมีอีหม่านนั้นจะต้องมีการปฏิบัติมาเคียงคู่อยู่เสมอเพราะฉะนั้นพี่น้องฮะเราจะสังเกตว่าเวลาที่มีคนมาบอกว่าเวลาที่เราเตือนใครสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วเขาบอกว่าอีหม่านอยู่ในใจอีหม่านอยู่ในใจให้รู้ว่าถ้าหากว่าการปฏิบัติมันไม่ได้แสดงออกมาถึงอีหม่านของเขาเนี่ยแสดงว่าเขาโกหก ในใจเขาไม่ได้มีอีหม่านเพราะถ้าหากว่ามีอีหม่านจริงเนี่ยมันต้องแสดงแสดงถึงการปฏิบัติเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อาลาวะอินนะฟิลญัสดิมุดฆะฮ์พึงรู้ไว้เถิดว่าในร่างกายของเขาน่ะมีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งอีซาซอลุฮัตซอลุฮัลญัสดุกุลลุเวลาที่ก้อนเนื้อนี้มันดี ร่างกายมันก็จะดีไปด้วยวะอีซาฟะซาดัตฟะซาดัลญัสดุกุลลุแล้วเวลาที่ก้อนเนื้อนี้มันแย่ ร่างกายเรือนร่างของเราเนี่ยมันก็จะพาแย่ไปด้วยอาลาวะฮียันกัลบพึงทราบไว้เถิดว่าก้อนเนื้อก้อนนี้เนี่ย คือ อะไรฮะก็คือหัวใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบ่งบอกว่าหัวใจของเราดีเนี่ยก็คือการปฏิบัติที่มันแสดงออกมาดีแล้วสิ่งที่บ่งบอกว่าหัวใจของเราแย่เนี่ยก็คือการที่เราไม่มีการปฏิบัติที่ดีแสดงออกมาให้เห็นเพราะฉะนั้นพี่น้องการการอ้างว่าหัวใจดีก็ว่าอ้างว่าอีหม่านอยู่ในใจเนี่ยถ้าไม่มีการปฏิบัติอย่าไปอ้างท่านฮัสซันบัศรีได้บอกว่าอัลอีมาน มาวะกรฟิลกัลบ วะซัดดะกัตุลอามาลอีหม่านคือสิ่งที่มันอยู่ในใจของเราและมีการปฏิบัติแสดงมาให้เห็นถึงความสัตย์จริงของอีหม่านเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าการปฏิบัติไม่มีบ่งบอกถึงการโกหกของอีหม่านของเราอัลเลาะห์ตะอาลาจึงกล่าวว่าในอายะต่างๆที่พระองค์ได้บอกว่าจะได้เข้าสวรรค์เนี่ยคือบรรดาผู้ที่มีอีหม่านและปฏิบัติอามันที่ซอและห์ซะนุดคิลุฮุมญันนาตินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารุคอลิดีนฟีฮาอะบะดาเราจะให้พวกเขาทั้งหลายได้เข้าสวงสวรรค์ที่มีธารน้ำหลายๆสายไหลผ่านอยู่ใต้ สวงสวรรค์นั้นคอลิดีนฟีฮาอะบะดาเขาจะได้อยู่ในนั้นตลอดกาลละฮุมฟีฮาอัซวาจุมมุฏฮะเราะห์วะนุดคิลุฮุมซิลลันฎอลีลา พวกเขาทั้งหลายจะมีอะไรฮะจะมีคู่ที่เป็นเป็นอัซวาจุมมุฏฮะเราะห์ที่เป็นคนที่ ปราปราศจาก ปราศจากมารยาทที่ที่ไม่ดีนะซึ่งเป็นเป็นมารยาทที่มาจากบรรดาผู้หญิงในโลกดุนยาและอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้เขามาสู่ในร่มเงาที่เป็นร่มเงาที่มีความผาสุกมีความสุขกับพวกเขา สำหรับวันนี้เวลาของเราก็คงหมดลงแล้วนะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะพี่น้องอินชาอัลลอฮ์กับการอธิบายอายะห์กุรอานสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์